เรื่องเล่าพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ สถานที่ปฏิบัติธรรมของพญานาคหรือถ้ำใต้น้ำมี 3 ชั้นไม่รวมพื้นดินที่มนุษย์อาศัย 1 ชั้นน้ำ 2 ชั้นดิน 3 ชั้นบาดาล พญานาคอาศัยอยู่ เริ่มตั้งแต่บาดาล จากบาดาลขึ้นมาจะเป็นพื้นดินตรงพื้นดินนี้จะมีช่องทางขึ้นไปหาน้ำ เรียกแบบมนุษย์คือถ้ำ จะมีช่องทางเดินขึ้นไปเป็นพันเป็นหมื่นช่องทาง ขึ้นไปจนสุดทางก่อนจะถึงน้ำ บริเวณตรงนี้จะเป็นที่ปฏิบัติของเหล่าพญานาค หรือที่จำศีลของพญานาค ถ้ามองด้านบนตรงที่จำศีลจะเป็นผิวน้ำหรือใต้ทะเลสวยงามมาก แต่ความสวยงามของสถานที่ปฏิบัติของพญานาคไม่เท่าไหร่ ปู่ว่าอยู่ตามป่าตามเขาที่เมืองมนุษย์จะดีกว่ามีชีวิตชีวาดี เห็นแล้วทำให้เรามีสติ เพราะในบาดาลสภาพความสวยงามมันคงเดิม พอสภาพคงเดิมทำให้พญานาคอาศัยอยู่ไปก็ไม่มีอะไร เหมือนว่าเขาจะเสพความสุขตลอดเวลา เสพความสุขตลอดหมายความว่ามันจะคงอยู่อย่างนั้น จะไม่มีการย่อยสลาย แต่เมืองมนุษย์มีการย่อยสลาย ทุกสรรพสิ่งบนโลกมนุษย์ย่อยสลายหมด ทำไมพญานาคจึงไม่บรรลุธรรม เพราะที่เมืองบาดาลไม่มีการย่อยสลาย ความตายก็ไม่ค่อยมีเป็นอมตะ ถึงย่อยสลายตายไปก็บำเพ็ญขึ้นมาเป็นพญานาคเหมือนเดิม ไม่มีการตาย ทุกสรรพสิ่งที่บาดาลไม่มีการย่อยสลาย แต่อยู่โลกมนุษย์มีแต่การย่อยสลาย มีเกิดแก่เจ็บตาย ต้นไม้ก็ยังมีวันตายเลยใช่ไหม พญานาคเขาไม่เคยเห็นอะไรมาตั้งแต่เกิดแล้วจะบรรลุได้อย่างไร พญานาคที่จะบรรลุธรรมได้ พญานาคตนนั้นต้องปฏิบัติตนจนได้บารมี แล้วใช้ญาณออกมาจากบาดาลมาดูสิ่งต่างๆที่เมืองมนุษย์ แต่พญานาคบางตนยังไม่มีบารมี เลยออกมาจากบาดาล ออกมาก็มีปัญหาหมดโดนจับบ้าง กลับลงบาดาลไม่ได้ก็มี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากปู่ศรีสัตตนาคานาคราช และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ